สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับรวมไปถึงนักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับสำหรับรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกสำหรับ part นี้เฉพาะสำหรับศาสนาพุทธหรือพระพุทธศาสนานะครับวันนี้เจอกันเป็นคาบที่สี่เจอกันเช่นเคยครับกับผมนวคุณสานะศิลปินครูจากโรงเรียนหัวหินช่วยปฏิบัติหน้าที่สอนโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ครับพูดกันทุกเทปนะครับสำหรับรายวิชาสังคมศึกษาใน part ของพระพุทธมีคนถามกันมาหลังไมค์เยอะมากเลยนะครับว่าคุณครูครับคุณคุณคุณครูขาเฮ้ยทำไมวิชาพระพุทธทำไมอยู่แค่ม หก ล่ะม สี่ ม ห้า ไปไหนนะครับม สี่ ม ห้า ทำไมไม่มีล่ะนะครับจริงๆแล้วนะครับรายวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับอยู่ทุกมเลยนะครับมปลายเนี่ยเป็นตัวชี้วัดทั้งช่วงชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนไหนที่สอนพระพุทธศาสนาทุกมม สี่ ม ห้า ม หก หรือนะครับบางโรงเรียนเฉพาะมเช่นสพทจัดหลักสูตรให้พระพุทธศาสนาอยู่ม หก มเดียวนะครับบางโรงเรียนไปอยู่ม ห้า บางโรงเรียนไปอยู่ม สี่ ท่านผู้ชมหรือนักเรียนสามารถที่จะดูของม หก ได้ไม่ต้องกังวลใจว่าเฮ้ยฉันอยู่ม สี่ ผมอยู่ม ห้า หนูอยู่มหนูอยู่ม สี่ อะไรแบบนี้ดูม หก ไม่ได้เนื้อหาต้องมากกว่าแน่ๆเลยไม่ใช่นะครับดูได้ทุกมนะครับม สี่ ม ห้า ม หก ถ้าเกิดใครเรียนพระพุทธศาสนาอยู่สามารถที่จะดูได้นะครับวันนี้คาบเรียนที่สี่เจอกันนะครับสำหรับในส่วนหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนาวันนี้เป็นคาบสุดท้ายนะครับที่เราจะมารวบรวมขมวดปมทั้งหมดนะครับว่าความสำคัญของพุทธศาสนาเนี่ย มันสำคัญอย่างไรบ้างนะครับคาบที่แล้วนะครับได้ทำกิจกรรมกันไปรวมไปถึงความสำคัญพุทธศาสนาในยุคก่อนพุทธกาลใช่ไหมครับว่าในสมัยก่อนพุทธกาลนั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างความคิดความเชื่อต่างๆที่มันผสมปนเปกันอยู่ในแถบชมพูทวีปหรืออินเดียโบราณเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับวันนี้จะมาขมวดปมทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นคาบสุดท้ายสำหรับในส่วนของประวัติและความสำคัญของพุทธศาสนานะครับแต่ไม่ได้ยังไม่หมดพุทธศาสนานะยังมีอีกนะมีอีกยาวเลยตลอดทั้งเทอมเลยนักเรียนนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับในคาบเรียนนี้นะครับ เราจะไปดู คลิปตัวอย่างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปนาทีกว่าๆนะครับซึ่งเป็นคลิปที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดนักเรียนคงยังจะเด็กๆอยู่นะครับแต่ครูเนี่ยตอนนั้นเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับเรียกน้ำตาได้อยู่นะครับเดี๋ยวไปจบดูคลิปนี้เราจะมีคำถามตั้งให้กับนักเรียนได้คิดกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอคลิปนี้กันเลยครับ
ผมอยากมีเวลามากกว่านี้ เวลาที่จะบอกลูกผมว่า ผมรักเขามากที่สุดในโลก
ลุกขึ้นมาลุกเจ็บนิดเดียวเราลูกผู้ชายน่ะ
อยากใช้เวลาเข้าใจเขามากกว่านี้
โกหกชัดชัดฉันเห็นแกไปมั่วสุมพวกดนตรีนั่นแหละบ้านเพื่อน
อยากฟังในสิ่งที่เขาอยากพูด
แน่แล้วใช่ไหมออกไป
อยากคุย อยากฟังเพลงของเขา อยากขอโทษ ก็อย่างที่ผมบอก ผมอยากมีเวลามากกว่านี้ เวลาที่จะได้ทำในสิ่งที่ผมยังไม่ได้ทำ เวลาที่จะรัก และดูแลเขามากกว่านี้ ไทยประกันชีวิต
ซึ่งนักเรียนนะครับได้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้กันไปแล้วนะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับ เวลาแต่ละคนมีค่าไม่เท่ากัน แน่นอนครับว่าเป็นชีวิตของพ่อคนหนึ่งนะครับที่ทะเลาะกับลูก แล้วปรากฏว่าจริงๆแล้วพ่อคนนี้รักลูกมากแหละแต่ปรากฏว่า มีความบาดหมางกันเรื่องของวงดนตรีคือพ่อเนี่ยไม่เข้าใจลูกว่า เนี่ยเอ้ยไปมั่วสุมหรือเปล่าเวลาพอพูดถึงวงดนตรีไปซ้อมดนตรีเนี่ยก็จะเรื่องนึกถึงเรื่องยาเสพติดนึกถึงอะไรนู่นนี่นั่นไปมั่วสุมไปแหล่งซ่องสุมหรือเปล่าก็ทะเลาะกันปรากฏคุณพ่อเขาไปแอบไปซื้อคอนเสิร์ตของลูกซึ่งเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับระหว่างทางกำลังภาคภูมิใจเกี่ยวกับบัตรคอนเสิร์ตเขาอยู่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนคุณพ่อเสียชีวิตคุณพ่อไม่ได้ไปถึงงานคอนเสิร์ตของลูกนี่คือคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ประมาณนาทีกว่าๆตั้งคำถามครับสำหรับนักเรียนว่าถ้าเกิด เรามีเวลาเหลืออยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราจะใช้ชีวิต อย่างไรเราจะวางแผนอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ เราจะมาชวนคิดกันนะครับอ่ะ นะครับคิดอย่างไรครับยี่สิบสี่ชั่วโมง สมมุติว่าเรารู้แล้วว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี้ย นะครับ จะต้องเสียชีวิตอีกหนึ่งวันเราจะทำยังไงครับคิดกันออกไหมฮะบางคนบอกคิดไม่ออกเลยเพราะมันไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่าชีวิตของคนเราไม่แน่ไม่นอนครับเราไม่รู้วันตายครับ เราไม่รู้ว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนเรารู้วันเกิด แต่เราไม่รู้วันตายนะครับแน่นอนครับว่า เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับ ด้านหลังตรงนี้ครับที่นักเรียนเห็นนะครับนั่นคือปัจฉิมโอวาทนะครับของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับปรินิพพานตอนอายุแปดสิบนะครับแน่นอนครับว่า ก่อนที่พระเจ้าจะปรินิพพานนิพพานแปลว่าแตกปริแปลว่าแตกด้วยขันธ์ห้านะครับ การตายอย่างแท้จริงไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกพระพุทธเจ้าครับได้แสดงปัจฉิมโอวาทนะครับโอวาทสำคัญของพระพุทธเจ้าเลยที่พูดถึงบั้นปลายชีวิตนั่นก็คือเรื่องของความไม่ประมาท ความไม่ประมาทคืออะไรครับความไม่ประมาทคือการดำเนินชีวิตที่มีสติอยู่ตลอด สติคือความรู้ทั่วพร้อม นะครับต้องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถบางคนก็พูดบอกว่าจงดำเนินชีวิตให้เหมือนกับวันสุดท้ายหมายความว่าก็ทำดำเนินชีวิตเนี่ยให้มันเต็มที่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเหมือนคลิปวิดีโอใช่ไหมพอเราดำเนินชีวิตไปแบบไม่เต็มที่หรือเรามีอะไรแล้วเราไม่ได้พูดสุดท้ายมันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตอะ เราก็จะไม่ได้ทำสิ่งสิ่งนั้นเลยเขาก็จะบอกบอกว่ามีอะไรก็ทำให้สุดแล้วกันเพราะเดี๋ยวเราก็ไม่รู้อนาคตเนี่ยจะไม่ได้ทำหรือเปล่า เหมือนกันเลยครับ ไม่ประมาทสติต้องรู้ตลอดเวลาว่าเราทำอะไรจงใช้ชีวิตให้เหมือนกับวันสุดท้าย ปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้าครับได้พูดเอาไว้ก่อนที่พระพุทธเจ้านั้นจะสิ้นลมนะครับหรือปรินิพพานนั่นเองนั่นก็คือหลักที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอครับนั่นคือสรุปง่ายๆนะฮะจงดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท หลังจากคำนี้ปั๊บพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน นี่จึงเป็นสิ่งสำคัญเป็นหัวใจสำคัญเลยครับนั่นคือการมีสติ ถ้าเรามีสติครับแน่นอนครับเรามีความรู้ตัว เรารู้สึกตัวทั่วพร้อม อะไรก็แล้วแต่เราทำเต็มที่เราจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองว่าดีตายแล้วไม่เสียชาติเกิดเคยได้ยินคำนี้ไหมครับนี่แหละครับ สติต้องมีนะฮะ อันนี้คือศาสนาพุทธครับเขาสอนให้ไม่ประมาท ประชาธิปไตยในพุทธศาสนาครับแน่นอนครับว่าเมื่อสักครู่นี้พูดถึงปัจฉิมโอวาทจริงๆพระพุทธเจ้าเนี่ยมีโอวาทที่เผยแผ่กับสาวก เพียบไปหมดเลยนะลายล้อมเต็มไปหมดนะครับแน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีการประชุมมีการทะเลาะถกเถียงมีการฟันธงเพื่อหาข้อสรุปไอ้ตรงเนี้ยฮะมีการประชุมมีการถกเถียงมีการฟันเพื่อหาข้อสรุปตรงเนี้ย ก็คือแนวคิดของประชาธิปไตยคราวนี้อธิบายประชาธิปไตยกันสักนิดหนึ่งครับประชาธิปไตยเนี่ยนะครับก็คือการปกครองโดยประชาชน keyword สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับการปกครองโดยประชาชนอำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครก็อยู่ที่ประชาชนนั่นแหละ นะครับการปกครองโดยประชาชนอำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชนรัฐบาลขึ้นมาก็ต้องขึ้นมาจากประชาชน รัฐบาลหมดวาระก็ต่อเมื่อประชาชนไม่เอาแล้วอ่ะก็หมดวาระไงหรือบางคนไปชุมนุมขับไล่ บางคนยุบสภาใช่ไหมครับก็ประชาชนไม่เอาแล้ว ก็เลือกตั้งใหม่หาคนใหม่เพราะฉะนั้นอำนาจก็จะกลับไปที่ใครครับ กลับไปที่ประชาชนเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยคือ อำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชน คราวนี้เรามาดูครับว่าเมื่อเรามาดูรู้ความหมายของประชาธิปไตยแล้วเนี่ย หลักการสำคัญมีอะไรบ้างครับความหมายประชาธิปไตยคืออะไรนะเมื่อกี้อำนาจสูงสุดที่ประชาชน หลักการอันแรกครับคือหลักเสรีภาพเสรีภาพทุกตารางนิ้วเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ ทุกที่มีเสรีภาพหมดแต่เสรีภาพต้องอยู่ภายใต้ตามกฎระเบียบนะไม่ใช่เสรีภาพอะไรจะทำอะไรก็ได้จะถอดถอดถอดชุดเสื้อหนังเดินออกข้างนอกอย่างนั้นก็ไม่ได้นะอุจจาตานะไม่ได้นะอย่างนั้นเสรีภาพเกินขอบเขต ต่อไปครับอันที่สองครับเสมอภาคทุกคนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันครับอันนี้คือหลักการที่สอง สามครับนอกจากหลักเสรีภาพหลักเสมอภาคแล้ว ก็มีหลักอำนาจอธิปไตยครับอำนาจอธิปไตยคืออำนาจสูงสุดเมื่อกี้พูดไปแล้วอำนาจอธิปไตยอำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ประชาชน ถ้าเกิดเป็นประชาธิปไตยที่เป็นแบบผู้แทนประชาชนที่ที่เป็นผู้ปกครองประเทศก็ต้องยอมสละอำนาจส่วนหนึ่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้กับผู้แทนผู้แทนก็จะทำไมครับไปปกครองสุดท้ายครับนั่นก็คือหลักการเสียงข้างมาก และต้องไม่ลืมเสียงข้างน้อยนะ คืออะไรครับก็คือโหวตเวลาโหวตก็ต้องใช้เสียงข้างมาก แต่ไม่ละเลยเสียงข้างน้อยนะเพราะถ้าเกิดฟังแต่เสียงข้างมากอย่างเดียวแล้วก็มันก็จะกลายเป็นระบบที่เรียกได้ว่าเน้นพรรคพวก เรามีพวกเยอะ เราก็ไปล็อบบี้หน่อยนิดนึงนะครับเสร็จปุ๊บก็เป็นไงไปโหวตเอ้ยอะได้หมดเลยได้ตลอดเลยแบบนี้ก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเสียงข้างมากยึดสำคัญแต่ต้องไม่ละเลยเสียงที่เป็นเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในสังคมหรืออยู่ในสภานี่คือหลักการประชาธิปไตยครับ คราวนี้เมื่อหลักการประชาธิปไตยมันไปเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนานะครับมันก็จะมีหลักธรรมหลักธรรมหนึ่งครับคืออธิปไตยสามอธิปไตยสามคืออะไรอธิปไตยสามคือหลักการปกครองที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยทรงบัญญัติเอาไว้มีสามหลักครับหนึ่งคืออัตตาธิปไตยอัตตาธิปไตยอัตตาคือตนเองตนเองนี่แหละยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่ฟังใครอะ ชีวิตนี้เป็นไงครับยึดตัวเองสั่งการอย่างเดียว ต้องเชื่อฉันเท่านั้นเชื่อฉันชาติพ้นภัยถ้าไม่เชื่อฉันโดน แบบนี้ฮะนี่คืออัตตาธิปไตย ถือตนเองเป็นใหญ่ต่อไปครับนอกจากอัตตาธิปไตยแล้ว ก็มีโลกาธิปไตยยึดคนทั้งโลกเลยฮะ ยึดคนทั้งโลกเลย ฟังทุกคน นะแสดงความเห็นทุกคนคนนี้ว่ายังไงคนนู้นเป็นไงดีไหมเออดีดีดีคนนี้ไม่ดีเออเธอดีหรือเปล่าโอเค เนี่ยคือฟังทุกคนเลยแต่พอฟังทุกคนเวลาจะดำเนินกิจกรรมเป็นไงครับช้าไหมช้า นะครับสุดท้ายพระพุทธเจ้าบอกว่าหลักการนี้สำคัญที่สุดเลยคือธรรมาธิปไตย ธรรมาธิปไตยคืออะไรครับธรรมาธิปไตยคือยึดหลักการ หลักการเป็นที่ตั้งวางไว้ก่อน แล้วก็กระจายงาน กระจายโหวตถามความคิดเห็นประชาชนนะครับยึดหลักการของตนเองเป็นที่ตั้งไม่หลักการตนเองคือหลักการของนวคุณคนเดียวนะหลักการต้อง ฟังคนอื่นด้วยนะ อ่านี่คือธรรมาธิปไตยเพราะฉะนั้นธรรมาธิปไตยจึงเป็นหลักการที่ใช้สำคัญในพระพุทธศาสนาคือในสมัยพุทธกาลนั่นเอง อ่ะนอกจากประชาธิปไตยในพุทธศาสนาแล้ว นะครับมีอะไรอีก นะครับมีเรื่องของพุทธศาสนาที่ไปเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจพอเพียง แน่นอนครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนุหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ได้พระราชทานเอาไว้นะครับมานานแล้ว นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยยังไม่เล็งเห็นผล พอเกิดวิกฤตการณ์ปี สี่สิบ เข้ามาปั๊บเป็นไงครับฟองสบู่แตกทุกคนล้มละลาย บางคนนี่เป็นจากเศรษฐีไปขายแซนด์วิชบางคนนี่จากโอ้คนที่มีรายได้น้อยเป็นไงครับไปซื้อที่ดงที่ดินเพราะที่ดินตอนนั้นราคาถูกรวยเลย จากรวยเป็นจนรวยถึงขนาดว่าไปซื้อหุ้นแล้วก็ตอนกลางวันไปฮ่องกงตอนเย็นกลับมาซื้อหุ้นใหม่รวยถึงขนาดนั้นน่ะ กลับกลายไปขายแซนด์วิชคนที่จนๆปุ๊บเงินน้อยๆอ้าวที่ถูกนี่กว้านซื้อเป็นมหาเศรษฐีช่วงนั้นฮะช่วงพลิกเลยฮะหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยทีเดียว เศรษฐกิจพอเพียงครับในหลวงรเก้าสอนเอาไว้คือสามห่วงสองเงื่อนไขเคยเรียนกันมาแล้วเนอะตั้งแต่หน้าที่พลเมืองเศรษฐศาสตร์ย้ำแล้วย้ำอีกพอประมาณ มีเหตุผลใช่ไหมครับและมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีอันนี้คือหลักการมีสองเงื่อนไขสำคัญคือเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมต้องมีอยู่นะ ความรู้คือรู้รอบรู้ลึกต้องมีปัญญาในการวิเคราะห์พิจารณา คุณธรรมต้องยึดเป็นกรอบพื้นฐานสำคัญนะ มันจะนำไปสู่อะไรครับมันจะนำไปสู่ชีวิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเกิดความสมดุล และเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นตอนนี้ที่มีโควิด สิบเก้า แล้วก็เศรษฐกิจต่างๆนี่โอ้โหเป็นไงครับสายการบงสายการบินนี่จะล้มละลายกันเลยทีเดียว ต้องพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี่คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า แน่นอนครับว่านอกจากเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าผลของมันคือสังคมสิ่งแวดล้อมเกิดความสมดุลและยั่งยืน ความยั่งยืนเกิดขึ้นได้ครับเกิดขึ้นได้จากอะไรครับสังคม สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจต้องไปด้วยกันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันนะไม่ใช่ว่าทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ข้างหลังเอาแต่เศรษฐกิจนำอย่างเดียวแต่สังคมสิ่งแวดล้อมไม่นำไปด้วยเช่นอะไรครับเช่นสร้างตึกรามบ้านช่องบูคอนโดเต็มไปหมดเลย ปรากฏป่าเปิดพื้นที่สีเขียวเป็นไงครับหายไปหมดแบบนี้สิ่งแวดล้อมหายสังคมจะดีขึ้นไหมครับไม่ดีขึ้นเพราะมีแต่ป่าคอนกรีตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการจัดสมดุลให้มีความสมดุลพร้อมไปด้วยกันนะครับสังคมรวมกับสิ่งแวดล้อมเห็นไหมครับต้องไปด้วยกันเศรษฐกิจกับสังคมก็ต้องไปด้วยกันนะครับเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อมก็ต้องเป็นไงครับก็ต้องไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้นสามทางนี้นะครับก็ต้องไปด้วยกันทั้งหมดจึงเกิดจุดตรงกลางนะครับที่วงกลมซ้อนกันสามอันว่าความยั่งยืนเห็นไหมครับนี่คือ point หลักสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ความยั่งยืนนะฮะ เมื่อเรารู้แล้วครับว่าความยั่งยืนเห็นไหมสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมมันต้องไปด้วยกัน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าส่งผลให้เกิดความยั่งยืนแน่นอนครับว่า ศาสนาพุทธของเราครับก็มีพูดในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทาคาบที่แล้วพูดไปแล้วด้วยนะครับมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางทางสายกลางไม่สุดโต่งเกินไปเห็นเส้นกราฟนี้จำได้นุด้านหลังของครูเลยนะครับกราฟชีวิตขึ้นขึ้นลงลงปรากฏว่ามันโต่งขึ้นไปโหมีความสุขมากสมมติว่าอยู่กับแฟนความสุขล้นปรีนะครับเหมือนไปกินซุกี้ที่ร้านชื่อดังในห้างสรรพสินค้านะครับสุดทางโลกฮะแต่ปรากฏว่าไปเจอกิ๊กโอ้ทะเลาะเลยเป็นเรื่องเป็นราวไปเช็คในไลน์ไปดูใน ไอ จี โอ้โห ทะเลาะทะเลาะกันมากเลยเห็นไหมความสุขเป็นไงครับล้นปรีตอนนั้นทุกข์ระทมขมขื่นเหมือนเข้าห้องน้ำเลยนะครับนี่คือความทุกข์ครับ เพราะฉะนั้นสุขกับทุกข์มันสลับกันแบบนี้ครับเห็นเส้นสีเหลืองที่อยู่ด้านหลังไหมครับ เส้นสีเหลืองตรงนี้คืออะไรครับเส้นสีเหลืองคือทางสายกลาง ไอ้ตรงกระพริบแดงๆตรงนั้นน่ะคืออะไรมันคือความทุกข์แต่ถ้าเกิดเราปฏิบัติอย่างพอดีมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง นะครับนั่นคือเส้นสีเหลือง นะครับที่ครูชี้เมื่อกี้นะครับเมื่อมีเส้นสีเหลืองความสุขก็จะเกิดขึ้นคือสุขแบบยั่งยืนนะครับไม่ยินดียินร้ายแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่เราได้มาแบบพอดีพอดีนะครับอ่ะต่อนะครับ นอกจากนั้นครับ มีอะไรอีกมีหลักธรรมหลักธรรมหนึ่งครับมีประกอบด้วยสี่องค์ธรรมย่อยๆหนึ่งคือสัจจะครับคือการพูดความจริงดำรงในสัจจะสองคือธรรมะนะครับธรรมะคือความฝึกตนข่มใจตัวเอง นะครับ ธรรมะคือความฝึกตนข่มใจ ขันติขันติคือความอดทนนะครับอดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆและจาคะจาคะคือการบริจาคเสียสละรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเรียกหลักธรรมนี้ว่าคารวาสธรรมสี่เป็นธรรมของคารวาสนักเรียนเป็นธรรมของคารวาสเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับหลักธรรมของคารวาสไปประกอบกับมัชฌิมาปฏิปทาเมื่อสักครู่นี้ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสมดุลเกิดความยั่งยืนใช่ไหมสามารถที่จะจัดการงานชีวิตต่างๆได้อย่างสบายๆเลยนะครับนอกจากนั้นครับผู้ศาสนายังสอนในเรื่องของการพึ่งตนเองการอบรมตนแล้วก็การมุ่งอิสรภาพตรงกลางเห็นหลาเลยครับภาวิตสี่ภาวิตสี่คือการฝึกตน การฝึกตนนั้นเกิดได้จากอะไรก็เกิดจากหลักธรรมที่ขึ้นเป็นพุทธศาสนาสุภาษิตครับว่ามนุษย์ที่ฝึกอบรมตนเองเป็นผู้ประเสริฐสุดก็ใช้หลักธรรมภาวิตสี่ซึ่งมาจากภาวนาสี่เดี๋ยวเราจะได้เรียนลึกขึ้นนะครับในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาภาวิตสี่ภาวิตสี่คือธรรมแห่งการพัฒนาตนนะครับหรืออาจบางตำราอาจจะใช้ภาวิตสี่ถ้ามองโฟกัสไปที่ของมนุษย์นะครับภาวนาสี่มีอะไรมีกายภาวนาคือการภาวนาทางกายการพัฒนาทางกาย ศีลภาวนาคือการพัฒนาทางด้านศีลให้เป็นปกติ ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ไปทำร้ายคนอื่น จิตตภาวนาคือภาวนาทางจิตการพัฒนาทางจิตใจ และปัญญาภาวนาคือการพัฒนาทางปัญญา ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับถ้าเกิดเราโฟกัสที่ตัวบุคคลก็คือภาวิตสี่มันก็มีง่ายๆคือภาวิตทางกายภาวิตศีลภาวิตจิตภาวิตปัญญา นี่คือการพัฒนาตนเองและการพึ่งตนเองนะเราอยู่กับตนเองทั้งนั้นเลย พระพุทธศาสนามปลายเราเน้นการฝึกตนเองเป็นส่วนใหญ่นุ อ่ะนอกจากนั้นครับภาวิตสี่ยังค้างอยู่ ภาวิตสี่มันเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าการฝึกทางกายทางศีลทางจิตทางภาวนามันต้องพึ่งตนเองคือการฝึกตนเองให้ตัวเรารู้อัตตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นแหละนะครับก็ใช้หลักภาวนาสี่เหมือนเดิมภาวิตกายภาวิตศีลภาวิตจิตภาวิตปัญญา และแน่นอนครับเมื่อเรามีปัญญาพัฒนาได้แล้วมันก็จะเกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนาโดยอัตโนมัติทันที ศรัทธาคืออะไรครับศรัทธาคือความเชื่อที่บอกด้วยเหตุผลปัญญาที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาภาวนาสี่ภาวิตทางกายภาวิตศีลภาวิตจิตภาวิตปัญญาก็เกิดปัญญาเกิดความรู้รอบเกิดความรู้ลึก มันก็ย้อนกลับไปที่เศรษฐกิจพอเพียงเกิดความยั่งยืนเกิดความสมดุลพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงเพราะเรามีความรู้ไงก็คือเรามีปัญญา โอเคนะครับ มีอีกครับ นอกจากการฝึกอบรมตนนอกจากการพึ่งตนเองแล้วพระพุทธศาสนายังไปมุ่งสู่อิสรภาพด้วยเสรีภาพที่เกิดขึ้นครับอิสรภาพอิสรภาพคือความสุขความสุขมีสองความสุขในโลกใบนี้ ความสุขอันแรกคือสามิสุขสามิสุขคือความสุขจากกามอารมณ์ความสุขจากกามคุณรักโลภโกรธหลงต่างๆเหล่านี้แต่มันเป็นเส้นกราฟเมื่อกี้เราพูดไปแล้วมัชฌิมาปฏิปทานุมันกราฟขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้เกิดความสุขอย่างแท้จริงมันต้องมีดุลด้านล่างดุลด้านล่างคืออะไรครับดุลด้านล่างคือความสุขทางใจเห็นไหมครับมันจะคานกันสองอันเห็นไหมคานกันไปซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นการพัฒนาตนเองไม่ได้บอกว่าต้องให้สุขทางใจอย่างเดียวเวลาเราเรียนพระพุทธศาสนาเนี่ยเราบอกว่าให้สุขทางใจสุขทางใจโอ้แต่ไม่มีตังค์อ่ะจ่ายค่าเทอมจะเรียนได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมพ่อแม่ต้องหาเช้ากินค่ำเนี่ยมาจ่ายค่าเทอมเป็นพันเป็นหมื่นบางคนเรียนเรียนเอกชนมาดูออนไลน์ตอนนี้โอ้โหพ่อแม่ตอนนี้โดนโดนลดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนเพราะว่าต้องทำงานที่บ้านความสุขไม่มีแล้วอย่างนี้จะเรียนรู้อย่างมีความสุขไหมก็ไม่มีความสุขใช่ไหมเพราะฉะนั้นความสุขทางกายกับความสุขทางจิตใจต้องเป็นไงต้องไปด้วยกันเพราะว่าชีวิตปุถุชนเราคือชีวิตทางโลกหรือเราไม่ได้ไปมุ่งหาปฏิบัติธรรมเป็นนักพรตนี่โอ้ได้สุขทางใจอย่างเต็มที่เลยเพราะฉะนั้น manage ชีวิตให้ได้สุขทางกายสุขทางใจเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือการมุ่งสู่อิสรภาพเป้าหมายอิสรภาพคือความสุขและแน่นอนเมื่อเกิดความสุขแล้วนะครับสันติภาพก็จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองไม่ว่าจะเกิดขึ้นต่อสังคมคนอื่นไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้พระพุทธเจ้าเคยสอนครับนั่นก็คือความสุขที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองตัวพระพุทธเจ้าเองเรียกว่าพุทธจริยาความสุขการบำเพ็ญกิจที่ทำให้เกิด สังคมนะครับสังคมที่มีความสุขนะครับสังคมที่มีความสุขนะครับนั่นก็คือยาตัถจริยาเป็นความสุขที่เกิดจากประยุรญาติถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือมีเหตุการณ์ในสมัยพุทธประวัติก็คือแย่งน้ำกัน สองฝั่งแล้วเป็นญาติพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไปหย่าศึกเป็นที่มาของปางห้ามญาติเนี่ยยาตัถจริยาและสุดท้ายนะครับนั่นคือโลกัตถจริยาคือประโยชน์สุขแก่โลกก็นี่ไงเผยแพร่หลักธรรมทางพุทธศาสนา ให้ทุกคนได้ปฏิบัตินะครับเพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลครับนั่นก็คือรวมกันนะครับหลักธรรมนี้เขาเรียกว่าพุทธจริยาสามนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าสอนสรุปง่ายๆเป็นพุทธศาสนสุภาษิตว่าไม่มีสุขใดที่ยิ่งไปกว่าสันติภาพนัตถิสันติปรังสุขขังนะไม่มีสุขใดที่ยิ่งไปกว่าสันติภาพแล้วเพราะฉะนั้นสันติภาพเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นจากตัวเราเองก่อนและพัฒนาใช้ภาวิตกายภาวิตศีลภาวิตจิตภาวิตปัญญาเกิดปัญญาเกิดศรัทธาในพุทธศาสนาก็จะเกิดการยั่งยืนเกิดสังคมที่เป็นสุขได้นะครับนี่คือพระพุทธศาสนานะครับกับมุมมองในมิติต่างๆเราจะเห็นครับว่าศาสนาพุทธนั้นมีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาประจำชาตินะบางคนบอกโอ้ต้องต้องดันให้เป็นศาสนาประจำชาติเลยนะครับแต่ครูแค่พูดแค่ว่าเป็นศาสนาหลักที่คนส่วนใหญ่นับถือแล้วกันนุนะครับหรือพระพุทธศาสนาในมุมมองของมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางกายทางจิตทางภาวนา รวมไปถึงศาสนาพุทธเกิดกับความยั่งยืนในสังคมในประเทศหรือโลกใบนี้อย่างไรนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าความเชื่อตั้งแต่ก่อนหน้านะครับก่อนสมัยพุทธกาลและความเชื่อในสมัยพุทธกาลนั้นมันมีความสัมพันธ์และมีความร้อยรัดแล้วก็เห็นเล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันศาสนาว่าเป็นสถาบันทางความเชื่อนะครับและคนจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้แต่ถ้าเกิดพัฒนาทางความคิดพัฒนาองค์ประกอบทั้งหมดแล้วถ้ามีเหตุผลนะครับมีปัญญาแล้วพัฒนาเหตุผลความเชื่อที่มีเหตุผลเราก็จะเกิดศรัทธาในความเชื่อความเชื่อนั้นนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของหน่วยแรกนะครับนั่นคือประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับหน่วยถัดไปนะครับก็จะมีพุทธประวัติชาดกเดี๋ยวก็จะเรียนกับครูจงกลกรเลือดทหารจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยนะครับแล้วของครูนวคุณก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับในหน่วยของหลักธรรมทางพุทธศาสนานะครับเจอกันได้ใหม่นะครับในครั้งหน้าแต่ก่อนที่จะจากกันไปใครมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์มาเถอะฮะหรือปรับปรุงการสอนอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลยยินดีพร้อมรับนะครับน้อมรับทุกคอมเมนต์ทั้งผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทางทีวีดิจิตัลทางผู้ชมที่ทางออนไลน์ที่เป็นนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองด้วยรวมไปถึงครูที่ควบคุมอยู่ปลายทางและท่านผู้ชมที่สนใจทางด้านการศึกษาคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับช่วงนี้ครูนวคุณสานะศิลปินจากโรงเรียนหัวหินช่วยปฏิบัติหน้าที่สอนโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกับครูนวคุณใหม่ในหน่วยการรู้หลักธรรมทางพุทธศาสนาคาบหน้าเจอกับครูจงกลกรเลือดทหารจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน